สวัสดีค่ะเด็กน้อย เมื่อวานนี้เนาะต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานเราทำหน้า 36 เนาะ34 35 36 วันนี้จะเป็น 37 กับ 38 นะคะ 37 กับ 38 ทำยังไง มันก็เหมือนกันเลยลูก การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน เพียงแต่ 2 หน้านี้ตัวเลขจะเยอะหน่อยนะคะ ตัวเลขจะเยอะนิดนึง มาดูนะคะ วิธีทำ เขียนเลยลูกเทิร์นเขียนเทอมแรกไปก่อนนะคะ เศษ 45 ส่วน 30 หารด้วยเศษ 14 ส่วน 72 บรรทัดต่อมาเทอมหน้าห้ามยุ่งใดๆทั้งสิ้นเขียนไป เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณ เขียนส่วนกลับกลายเป็นเศษ 72 ส่วน 14 เนาะ เสร็จแล้วก็มาคิดพิจารณาว่า เอ๊ะ เราจะตัดได้หรือไม่ น่าจะได้แน่ เอาแม่อะไรลูก 45 กับ 30 เอาแม่ 5 5 9 5 6 อันนี้แม่อะไรคะ แม่ 2 2อะไรได้ 14 2 7 2อะไรได้ 72 เอาดูครูนะ 2อะไรได้ 7 ก่อนลูก 2 3 เป็น 6 7 ลบออก 6 เหลือ 1 ต่อไป 2 อะไรได้ 12 นะคะ นี่ 2 อะไรได้ 12 2 6 12 อ้าว 2 6 12 นะคะ ชึบ ได้แล้ว อ้าว เขียนทีนี้ เขียนเศษ 9 ส่วน 6 คูณด้วยเศษ 36 ส่วน 7 หารได้อีกไหม หารได้นะคะ อ้าว หาร หรือใครจะหารแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลย เอาแบบไหน ครูจะเอาแบบนี้แล้วกันนะ 6 1 เป็น 6 6 6 36 ได้แล้ว ฝั่งนี้ครูจะได้เศษ 9 ส่วน 1 คูณกับเศษ 6 ส่วน 7 หมดละ ไม่สามารถทำไมกันได้ ก็เอาเศษคูณเศษ 9 6 54 ส่วน 7 ถ้าเห็นเป็นเศษเกินแบบนี้ต้องทำเป็นจำนวนคละ 54 ส่วน 7 7 อะไรใกล้เคียง 54 ก็คือ 7 7 49 ลบกันเหลือ 5 ก็จะได้จำนวนเต็ม 7 เศษ 5 ส่วน 7 นะคะ ตอบค่ะ จำนวนเต็ม 7 เศษ 5 ส่วน 7 ตอบแล้ว ต่อไปไปดูข้อ 2 วิธีทำ เศษ 35 ส่วน 32 หารด้วยเศษ 21 ส่วน 24 เทอมหน้าห้ามยุ่ง เขียนไป เครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็เขียนส่วนกลับคือเศษ 24 ส่วน 21 ตัด อันนี้ครูว่าตัดแนวทะแยงน่าจะโอเคเนาะ ตัดแนวทะแยงนะจ๊ะ อ่ะ แม่ 7ลูก 7อะไรได้ 21 7 7 3 7 5 อันนี้ล่ะ 24 กับ 32 แม่ 8 8 3 8 4 เขียนลูก เศษ 5 ส่วน 4 เขียนเทอมแรก เขียนเทอมหลัง เศษ 3 ส่วน 2อ่ะทำอะไรได้อีกไหม ไม่ได้ ได้ไหม โอ้ย เขียนผิดนะ ต้องเป็นเศษ 3 ส่วน 3 เอาใหม่ ขอโทษที เศษ 3 ส่วน 3 ตัดได้ไหมคะ ได้ ได้ เพราะมันเป็น 3 กับ 3 ไงนี่ก็แม่ 3 ไปตัด 3 1 3 1 ได้เป็นเศษ 5 ส่วน 4 คูณกับเศษ 1 ส่วน 1 ได้เศษ 5 ส่วน 4 เป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนค่ะ 4 อะไรได้ 5 4 1 เป็น 4 ลบกันเหลือ 1 ตอบจำนวนเต็ม 1 เศษ 1 ส่วน 4 ตอบจ้อย ตอบจำนวนเต็ม 1 เศษ 1 ส่วน 4ต่อไป ข้อ 7 วิธีทำ เศษ 13 ส่วน 56 หารด้วยเศษ 39 ส่วน 28 เทอมหน้าห้ามยุ่ง เศษ 13 ส่วน 56 คูณกับเศษ 28 ส่วน 39 ตัดลูก 13 1 เป็น 13 13 3 ต่อไป เอาแม่ 7 นะ 7 7 4 7 8 เขียนลูกได้เศษ 1 ส่วน 8 คูณ เศษ 4 ส่วน 3 ตัดได้อีก เนาะ ตัดได้ 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 เขียนเศษ 1 ส่วน 2 คูณกับเศษ 1 ส่วน 3 เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนทีนี้ก็จะได้เศษ 1 ส่วน 6 ตอบจ้อย เศษ1ส่วน6นี่การบ้านข้อ8นะจ๊ะ ข้อ8ผ่านไป หน้านี้เสร็จแล้ว37เสร็จแล้วลูกต่อไป ชุบหน้า38การคูณจำนวนคละด้วยจำนวนเต็มหรือ คูณการหารจำนวนคละด้วยจำนวนเต็มหรือการ หารจำนวนเต็มด้วยจำนวนคละ ถ้าเป็นจำนวนคละ บอกแล้วแปลงก่อนเลยลูก8คูณ1เป็น8 8บวก3เป็น11เศษ11ส่วน8หารด้วยเศษ4ส่วน1วิธีทำ เศษ11ส่วน8หารด้วยเศษ4ส่วน1เศษ11ส่วน8คูณด้วยเศษ1ส่วน4ทำอะไรได้ไหมลูกไม่ได้ถ้าทำไม่ได้คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนจบข่าวนะคะ เศษ11ส่วน32ตอบเลยค่ะ ง่ายฝุดๆไปเลย เศษ11ส่วน32อ่ะไปดูอีกข้อหนึ่งการบ้าน2ข้อข้อ2กับข้อ4ตอนนี้ทำข้อ3นะ เมื่อเจอจำนวนคละก็แปลงซะลูก แปลงให้เป็นเศษเกิน3 2เป็น6 6บวก2เป็น8เศษ8ส่วน3หารด้วยเศษ9ส่วน16วิธีทำลูก เศษ8ส่วน3หารด้วย เศษ9ส่วน16เขียนใหม่เศษ8ส่วน3คูณด้วยเศษ16ส่วน9ทำอะไรได้ไหมเนี่ย No way station เพราะฉะนั้นจะต้อง เศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน16คูณ8ได้ ติ๊กตอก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 คูณค่ะ16คูณ8 8 6 48 8 1เป็น8บวก4เป็น128เขียนลงไป9 3ต้องไม่9 9 3 27อ่ะมันเป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละ หารเดี๋ยวลูกต่างหารเด้อค่ะ128หารด้วย27คิดง่ายๆเนาะประมาณ27ใกล้เคียง30แม่3 3อะไรได้12ใกล้เคียง3 4 12เพราะฉะนั้นลอง4ก่อนเลย เอา27คูณ4 4 7 28 4 1เป็น4 2เป็น8 9 10ได้108ใกล้เคียงนะ โอเค ได้4ได้108ลบกันเหลือ20อ่ะเราได้ตอบคำตอบแล้ว จำนวนเต็ม4เศษ20ส่วน27ตอบแล้วจ้า จำนวนเต็ม 4 เศษ 20 ส่วน 27 เสร็จแล้วการบ้าน 2 ข้อนะจ๊ะ ลูกๆที่น่ารัก ข้อ 2 กับข้อ 4 นะจ๊ะ โอเค วันนี้แค่นี้